ขอกราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหนุ่มสองแควนะครับนะฮะ และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับที่ให้การไว้วางใจนะครับ ได้ซื้อขายกันมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะ นะวันนี้มีพระมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะฮะ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับนะฮะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์โบราณนะฮะองค์นี้นะเป็นพิมพ์พิมพ์โบราณนะเป็นพิมพ์ในตำนานนะครับ องค์นี้นะฮะ นี่นะครับ เป็นพิมพ์ในตำนานนะครับนะฮะ เนื้อนี่เขียวปัดเลยนะครับ องค์นี้นะฮะเนื้อเขียวปัดเลยนะครับ นะครับนี่ ครับเนื้อหามันๆเก่าๆเลยนะครับนะฮะพระองค์นี้เป็น เป็นพิมพ์ในตำนานนะครับ หายากมากแล้วนะครับนะฮะพระพิมพ์นี้นะครับ หายากมากๆแล้ว นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ฮะ ตัวอย่างนี่นะครับ นี่ในหนังสือเก่านะครับนะฮะอันนี้ในหนังสือเก่านะครับนะฮะ นี่นะครับนี่องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ หายากทีเดียวนะฮะนะครับ หายากทีเดียวเลยนะครับ พระพิมพ์แบบนี้นะครับ นะเป็นพิมพ์ในตำนานนะครับนี่ เนื้อหาจัดจ้านนะฮะน่า น่าบูชามากเลยนะครับนะฮะนี่ นี่นะครับ สนใจนะครับ สนใจโทรมาสอบถามกันได้นะครับ นี่นะฮะเก่าๆเลยนะครับ นะครับ เนื้อนี่เขียวปัดเลยนะครับนี่ดูก้นนะครับ ก้น นี่ครับ นะฮะ ก้นเก่าๆเลยนะครับ แบบนี้นะก้นเก่าๆเลย นะครับ องค์ไม่องค์ไม่ใหญ่นะครับ องค์กำลังดีเลยนะครับ นี่นะฮะองค์กำลังดีเลยนะครับ พอเหมาะเลยนะครับ นะฮะ นี่สนใจก็แคปหน้าจอนะครับ แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะครับนะฮะ นี่นะครับ เนื้อเขียวๆเลยเนื้อเขียวปัดเลยนะครับนะฮะ นานๆจะได้เจอทีนึงนะครับ พระพิมพ์แบบนี้นะครับนะฮะ นี่ เป็นพิมพ์ในตำนานนะครับนะฮะ มาชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ นะฮะนี่จีวรเด้งๆเลยนะครับ จีวรเด้งๆเลยนะครับ นะฮะ นี่ นี่ครับเนื้อหาประมาณนี้นะครับพี่ พี เอฟ ซี นะฮะมีตะเข็บให้เห็นนะครับ นี่ก้นแบบนี้เลยนะครับ พิมพ์ขี้ตาก้นแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ นี่ พิมพ์ทรงน่ารักทีเดียวนะครับนะฮะน่ารักทีเดียวนะครับ สนใจก็ โทรมาสอบถามได้นะครับนะฮะแบ่งปันกันนะครับนะฮะแบ่งปันกัน นะฮะฝากพี่ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะครับนะฮะ กดฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะ นี่ ผมเปิดแพงไปนะครับพี่พี เอฟ ซี ต่อกันมาได้เลยนะครับ ทุกราคานะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับไหวเท่าไหร่ซื้อได้เท่าไหร่ต่อกันมาเลยนะครับ นี่ ไม่ขาดทุนนะครับพ่อค้าแบ่งให้นะครับหนุ่มสองแควยินดีรับใช้เลยนะครับนะฮะ โทรมาต่อ ลองกันได้สอบถามกันได้นะครับนี่สนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับ นะฮะคิตาจีวรเด้งๆอย่างนี้นะครับนะฮะ แบ่งปันกันนะครับไม่แพงนะฮะ นี่มาชมนี่เลยครับ หลวงพ่อทบนะครับหลวงพ่อทบ หลวงพ่อทบหัวไม่ขีดนะครับนี่โอ้โหผิวมันเทศเลยนะครับ นะผิวมันเทศเลยนะครับนะฮะนี่คลิปบงคลิปเบ้าเรายังอยู่นะตามซอกนะฮะ นะครับ นี่ก้นประมาณนี้นะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับ ก้นประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ นี่นะครับก้นประมาณนี้เลยนะครับ นะฮะสนใจสอบถามกันมาได้นะครับนะฮะนี่เปิดกันไม่แพงนะครับนะฮะ เปิดกันไม่แพงนะฮะ นี่ดูกันช้าๆนะครับดูกันช้าๆนะครับไปกันช้าๆนะครับ นะฮะ นี่นะครับ เก่าจริงนะฮะพระองค์นี้เก่าจริงนะครับเนี่ยผิวเป็นมันเทศแล้วนะฮะ ผิวนี่โอ้โหน่ารักทีเดียวนะครับนะฮะ นะครับสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับนะฮะเปิดกันไม่แพงนะครับ เปิดกันไม่แพงนะครับนะฮะ นี่ เปิดแพงไปต่อกันมาได้เลยนะครับนะฮะน่ารักทีเดียว นะฮะพระองค์นี้นะครับน่ารักทีเดียวนะฮะนี่ นะครับ มาชมองค์ต่อไปกันเลยครับเป็นหลวงปู่สุขนะครับตัดชิดนะฮะนี่ ตัดชิดเก่ามากเลยนะครับเก่ามากเลยนี่ ข้างนี่ ตัดซิวนะครับ นี่เลยตัดซิวเห็นได้ชัดเลยนะครับ ข้างหลังนี่ผมส่องแล้วไม่มีจานนะครับไม่ไม่ไม่มีจานนะฮะ แต่สภาพน่ารักทีเดียวนะครับนะฮะน่ารักทีเดียวนะฮะ นี่ตัดสิวแน่นอนนะครับไม่ได้ตัดเลื่อยนะครับนี่ นะครับเป็นตัดชิดนะฮะตัดชิดนะครับ เก่าๆเลยนะครับพระองค์นี้นะฮะเก่าๆเลยนะครับมันดีจังเลยนะครับพระองค์นี้นะฮะ นะครับ นะฮะพี่ๆสนใจนะครับสนใจสอบถามกันมาได้นะครับนี่ข้างเก่าเบิกเลย นะครับ ข้างยังเก่าอ่ะครับ ไม่ใช่ข้างอย่างเดียวด้วยฮะเก่าทั้งองค์เลยครับนะฮะ นี่น่ารักทีเดียวนะครับนะฮะตัดชิดนะครับ นี่ พระสวยดีนะฮะน่ารักดีนะครับองค์นี้นะครับเอาเป็นว่าท่านใดสนใจนะครับสอบถามกันมาได้เลยนะครับนะฮะสอบถามกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับนะฮะเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ นะครับ นี่เลยนะครับเดี๋ยวติดต่อสองเบอร์นี้เลยนะครับ นะฮะติดต่อสองเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะฮะหนุ่มสองแควยินดีรับใช้นะครับนะฮะ พี พี เอฟ ซี นะครับนี่ สองเบอร์นี้เลยนะฮะสองเบอร์นี้เลยนะครับนะฮะ นี่ครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code นะครับ วาย ดี นะครับ ฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับหนุ่มสองแควยินดีรับใช้นะครับนะฮะพี่ๆนะครับ อี พี นี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ